สวัสดีครับ
ผมนายชาวเลอร์สมทรัพย์วชสามเจ็ด
ผมนายณัฐวุฒิ ประไพศรี ปวชสามเจ็ดครับ ผมนายเตรียมสาปวชสามเจ็ด
วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องจำหน่ายสมุดครับ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ภายนอกกันนะครับ จอ แอล ซี ดี สวิตช์กดติดปล่อยดับ เครื่องหยอดเหรียญนะครับ
เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ภายในกันนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้เป็นขดลวด อันนี้จะเป็น switching อันนี้เป็นโมดูลปรับแรงดัน อันนี้เป็นโมดูลปรับมอเตอร์ อันนี้เป็นบอร์ด Arduino อาร์ สาม นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ นะครับ เราจะมาสาธิตการทำงานนะครับ หยอดเหรียญสิบบาทนะครับ กดปุ่ม สมุดครับ นี่คือการทำงานภายในตู้นะครับ เมื่อเราหยอดเหรียญนะครับ และกดสวิตช์นะครับ มอเตอร์จะทำงานนะครับ ทำให้ขดลวดหมุนสมุดออกมาเรื่อยๆ เมื่อโดนเซ็นเซอร์นะครับ มอเตอร์จะหยุดนะครับ
กลุ่มเครื่องจำหน่ายสมุดขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ